สวัสดีจ้าทุกคนเป็นทางใดกันได้จ้าอยู่ที่ไทยเนาะสบายดีกันทุกคนเนาะ วันนี้ แดดดีจ้ะ วันนี้แดดดีจ้ะป้านาก็เลยว่าเออจะได้หมูมาพร้อมเนาะเออเดี๋ยวมาทำหมูแดดเดียวดีกว่า เพราะว่านานๆจะมีแทะแดด แล้วก็พอดีป้านาแบบว่าเออเห็น หาสูตรแล้วจ้ะใน YouTube ก็เดี๋ยว มาทำกันเลยนะจ้า มาจ้าพร้อมกันแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวตัดออก ป้านามีแผนว่าป้านาอีเฮ็ดอ่าก๋วยเตี๋ยวเรือกินเนาะอันนี้ปาดไว้จักหน่อย ปาดไว้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเรือจ้ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำหมูแดดเดียวกันนะคะด้วยอันนี้ค่ะ เอาปาดเอาจาก ครึ่งนึง นี่ แล้วเขาบอกว่าให้หั่นตามเส้นเนื้อหมูก่อนอันนี้เส้นเนื้อหมูมันอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ อืม ปกติอยู่เมืองไทยป้าน่ะก็บ่ค่อยได้ เฮ็ดกับข้าวนะจ๊ะเพราะว่าทำงานอยู่ในกรุงเทพ มันก็เลยแบบว่า ต้องพึ่ง YouTube พอได้อยู่เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันอีแห้งไปอีกนะจ๊ะ เวลาตากแดดแล้วอะ น่าจะโอเคนะจ๊ะ ประมาณนี้ มาจ้ะมาเริ่มกันเลยจ้ะป้าหนาล้างมือแล้วแล้วก็เอาอย่างใส่ก้อนดีเนาะจ้ะเกลือเนาะ จักใส่น้อยใส่หลายปานใดฮะ เอาตามความพอใจ ใส่หน่อยหนึ่งก็ได้ของนะแล้วก็อันซอสฝาเขียว น้ำตาล กระเทียม พริกไทยเป็นพริกเอาพริกไทยป่นนะจ๊ะ แล้วก็ขยำเลยจ้ะ อันถุงมือก็บ่มีสีขาวจ้ะ เอาเป็นถุงมือแพทย์ไปก่อนนะจ๊ะ ถุงมือแพทย์จ้ะ นี่ป้าหนาว่าจะใส่งาจากหน่อย ใส่งาไปหน่อยนึงเด้อจ้ะ คนจักหน่อย เอาละจ้า เดี๋ยวไปตากกันเลยนะจ้า มาจ้าทุกคน เดี๋ยวมาตากหมูกันนะคะ ไม่ต้องตกใจด้วยค่ะ ใส่หมวกเนี่ยอัน เออปกปิดริ้วรอยค่ะ <laughs> หน้าผาก นี่นะคะ อุปกรณ์ของป้าหนา ตากหมูกันจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวป้าหนาว่าจะเอาฟอยล์เนาะห่องก่อน เพราะว่าบ่อยากให้อัน บ่อยากให้อันนี้มันเปื้อนจ้ะ ก็เลยเอาฟอยล์ห่องก่อน ก็เดี๋ยวใส่ถุงมือแป๊บนึง จริงๆเวลาหั่นหมูนี่มันยังบ่ถูกต้องเห็นเนาะจ้ะ เห็นเขาหั่นมันอีเป็น มันอีน้อยกว่านี้ แต่ว่ามันอีเป็นแบบกลมๆกว่านี้จ้ะ อันนี้มันเป็นบางๆ บ่เป็นหยังเนาะจ้ะ เดี๋ยวคราวหน้าเฮ็ดใหม่ คราวนี้ดูก่อนว่ามันจะเป็นจะใด ดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงจ้ะ ได้แล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวมารอดูตอนบ่ายๆเย็นๆเนาะ อันนี้เพราะว่าอันนี้มันก็ตั้งเกือบเที่ยงแล้ว คราวนี้ทำชั้นเดียวก่อนจ้ะ แต่ว่ามันมีอยู่ ใส่ได้อยู่สามชั้นเลย เอาชั้นเดียวก่อน ตากเสร็จแล้วนะจ้า เดี๋ยวมื้อแลงมาดูกันนะจ้า ว่ามันจะแห้งหรือเปล่าเนาะ อืม ถ้าเกิดแห้งแล้วมื้ออื่นก็ได้ทอดกินกับข้าวเหนียวเนาะ อีมาข้าวเหนียว แค่นี้ก่อนนะจ้า คลิปทำหมูแดดเดียว ลาไปก่อนนะจ้า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า